สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนฟังก์ชันตรีโกณมิติต่อใน part ที่ 2 นะครับ part ที่ 1 เนี่ยเราเรียนตัววงกลม 1 หน่วยไปแล้วเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญในการเรียนเรื่องตรีโกณมิติเลยนะครับ เวลาเราเรียนนะครับวงกลม 1 หน่วยเนี่ย นะครับ จุดสำคัญนะครับ จะทวนอีกทีเนาะ เราต้องรู้ quadrant ใช่ไหมครับ แต่ละ quadrant เนี่ย ค่าพิกัด x กับ y เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ quadrant 1เนี่ยค่า x เป็นบวกค่า y เป็นบวกใช่ไหมครับ quadrant 2ค่า x ติดลบค่า y เป็นบวก นะครับ quadrant 3เนี่ยค่า x ติดลบค่า y ติดลบ นะครับ quadrant 4ค่า x เป็นบวกค่า y เป็นลบเนาะส่วนค่า x นี่คืออะไรครับตัวแทนของ cos theta ใช่ไหมครับ แล้วตัว sin ล่ะนะครับตัว sin ก็คือค่า y นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคู่อันดับที่เราเห็นเป็นคู่อันดับ x y เนี่ยนะครับในเรื่องก่อนหน้านี้ที่เรียนเนาะ นะครับถ้าเป็นเรื่องตรีโกณมิติเขาจะใช้แทนเป็น cos theta กับตัว sin theta แทน นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะเรียนต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเนาะนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราเรียนรู้นะครับเรื่องวงกลม1หน่วยไปแล้วนะครับ จุดสำคัญนะครับในการเรียนเรื่องนี้เราต้องใช้พื้นฐานความรู้ของตอนเรียนม.3 เนาะ ก็คือตารางค่า sin cos tan นะครับก็เอามาใช้ นะครับในการเรียนชั้นม.ปลายด้วยนะครับเดี๋ยวเราทวนกันนิดนึงเนาะ ตารางเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่เด็กๆเรียนเนี่ยนะ ก็จะมีนะครับ0องศาใช่ไหมครับ มี30องศานะครับ45องศา นะครับ60องศา นะครับแล้วก็90องศาเนาะที่เคยเจอตอนม.ต้นนะครับ อันนี้ นะครับ คอลัมน์นะด้านซ้ายก็จะเป็นค่า sin cos tan เนาะ นะครับ พี่บอยอาจจะยังไม่ได้รวมนะครับมุม37กับ53ลงไปเนาะอันนั้นก็จะเป็นแบบแนวฟิสิกส์เนาะวิชาฟิสิกส์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราทวนกันนิดนึงนะเราใส่ตารางล้อไว้เลยแบบนี้นะครับ ตอนที่น้องๆเรียนของม.3 เนี่ยนะครับแต่ละโรงเรียนก็จะมีเทคนิคการทำนะครับการเขียนตารางค่าตรีโกณไม่เหมือนกันเนาะนะครับแต่ปกติเวลาที่พี่บอยทำพี่จะท่องอย่างนี้นะครับ sin cos tan เนาะเวลาจะใส่ค่าลงไปนะครับ เราใส่นี้นะครับ1 2 3นะครับ3 2 1ใช่ไหม แล้วก็ใส่ root เข้าไปครับ ใส่ root เข้าไป แต่ตรง1เนี่ยพี่ไม่ใส่ root เนาะพอ root 1กับ1นี้มีค่าเท่ากันนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำไมครับหาร2ทั้งชุดนะครับ หาร2ทั้งชุด อย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เสร็จแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับ เด็กๆก็ต้องเอาอะไรครับ ตัวเศษใช่ไหม เศษของ cos เศษของ sin นะครับ กับเศษของ cos เนี่ยนะครับ มาหารกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น tan ก็คือ sin หารด้วย cos นะครับ แต่เวลาหารกันสมมติ เราจะรู้ว่า tan เนี่ยนะครับ มันคือ sin ใช่ไหมหาร cos นะครับ สมมติเราเอามุม 30 นะครับ 30 เนี่ย sin เนี่ยมัน1ส่วน2นะครับ sin 30 1ส่วน2เนาะ cos 30 เนี่ยมันรูท3ส่วน2นะครับ เวลาเด็กๆหารกันเนี่ยนะครับมันเป็นเศษส่วนซ้อนนะครับ2มันจะตัดกันจะเหลือ1ส่วน รูท3ใช่ไหม นะครับพี่บอยเลยให้ท่องว่าอะไรครับ เอาเศษของ sin หารเศษของ cos เลยเนาะ ก็จะเป็น1ส่วนรูท3นะครับรูท2หารรูท2ได้1รูท3หาร1ได้รูท3เนาะ เห็นไหมครับ เราได้ตาราง sin cos tan ของ 30 4 5 60 แบบรวดเร็วแล้วนะครับ ตามสไลด์นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เด็กๆเห็นตรงนี้ไหม0กับ90นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆอาจจะท่องกันได้ตอนม.ต้นนะครับ แต่ถ้าเด็กๆเรียนเรื่องวงกลม1หน่วยใน part ที่1มาแล้ว จะรู้เลยว่า ตรงนี้เนี่ยค่ามันมาจากวงกลม1หน่วยเนาะ นะครับ ค่ามันมาจากวงกลม1หน่วยทวนอีกทีนะครับ ที่0องศานะครับ คือ sin 0กับ cos 0เนี่ย นะครับ ที่0องศาเนาะนะครับ sin 0องศานะครับ จะได้0ใช่ไหมครับ sin 90จะได้1ใช่ไหมครับ cos ที่0องศานะครับ จะเป็น1ใช่ไหมครับ และ cos ที่90จะเป็น0เห็นไหมมาจากวงกลม1หน่วยเนาะส่วน tan เหมือนเดิมนะครับ0หาร1ได้0ใช่ไหมครับ1หาร0มันไม่มีค่านะครับ เรื่องเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนเป็น0ไม่ได้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเด็กๆเรียนวงกลม1หน่วยมาแล้วนะครับ จุดพิจารณาถัดไปที่เด็กๆต้องใส่ค่าได้ก็คืออะไรครับ ของเท่าไหร่ ตัว180ใช่ไหมครับ กับเท่าไหร่ครับ270ใช่ไหม นะครับ270ถ้าเป็นไซน์นะครับของ180ก็จะเป็นเท่าไหร่ นะครับ0ใช่ไหมครับ cos จะเป็น-1นะครับ ส่วน270ล่ะ นะครับ270นะครับ ตัว sin ก็คือค่า y มันจะเป็นเท่าไหร่แทน นะครับ-1ใช่ไหมครับ-1เนาะส่วน cos จะเป็น0นะเพราะฉะนั้นนะครับ แน่นอนว่าข้างหลัง นะครับ180กับ270ก็มาจากเรื่องวงกลม1หน่วยที่เราเรียนตะกี้ โอเคนะครับหน้านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำวงกลม1หน่วยก็จะได้0 90 180 270มานะครับ ส่วน360อยู่ตรงไหน มันก็จะวนกลับมาที่ 0 องศาเหมือนเดิมใช่ป่ะมันครบรอบไง นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าครบ1รอบ ถูกไหมครับครบ1รอบก็ตามนี้ไป อันนี้นะโอเคเนี่ยเด็กๆลองเทียบดูกับหน้านี้ก็ได้นะครับที่เรียนไปใน part 1นะครับก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะใช้ตารางตรงนี้นะครับในการทำโจทย์กัน นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ตารางถัดไปนะครับ นะครับเราจะมาเรียนการหาค่าบ้างละ นะครับการหาค่าบ้างปกติลักษณะโจทย์เนี่ยนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้มาให้เรานะครับ p theta นะ p theta นะครับมันคือคู่อันดับ x y นะครับซึ่งแน่นอนว่าตะกี้เราเรียนแล้วมันคือคู่อันดับ x y ของมุมเซตาเนาะ ตัวนี้นะครับ ความหมายก็คือมันเป็นคู่อันดับนะครับ x y นะ ของมุมนะครับเซตานะครับเช่น ตัวอย่างนะสมมติโจทย์เขาเขียน p 0อย่างเงี้ย นะครับ p 0คืออะไร p 0ก็คือคู่อันดับ x y ของมุม เซตานะครับก็คือมุม0นั่นเองใช่ป่ะเพราะฉะนั้น p 0มันก็คือ ค่า x ที่มุม0นะครับ x ที่มุม0องศาใช่ไหมครับแล้วก็ค่า y ที่มุม0องศาแต่ปกติแล้วเวลาเราเขียน x y เขาจะไม่นิยมเนาะเรื่องนี้เขาจะเขียนเป็นอะไรครับค่า x คือตัว cos ก็คือ cos 0กับอะไรครับ sin 0นั่นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้น p 0ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ cos 0ได้1ใช่ไหมครับ sin 0ได้0แค่นี้เอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราได้ค่าแล้วเนาะ p 0ก็คือคู่อันดับ1 0นะครับ คู่อันดับ1 0เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกัน สมมุตินะครับพี่เสริมไปเลยเนาะนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะมาเป็นเซตเดียวกันอยู่แล้วนะถ้าสมมติเราเขียนว่า p นะครับของ pi ส่วน2นะครับความหมายก็คือให้เราหาเลยครับ cos pi ส่วน2ใช่ไหมแล้วก็ sin นะครับ pi ส่วน2ซึ่ง cos pi ส่วน2มันคือ cos 90 cos 90ในวงกลม1หน่วยได้0ใช่ไหมครับ sin pi ส่วน2คือ sin 90นะครับ sin 90ในวงกลม1หน่วยก็คือ1นะครับพี่ก็ใส่0 1เลย นะครับโอเคถัดไปถ้าเป็นตัว pi บ้างล่ะนะครับความหมายก็คือ cos pi ใช่ไหมครับ sin pi cos pi sin pi นะครับ cos pi ก็คือ cos 180นะครับมีค่าลบ1ใช่ไหม sin pi นะครับก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ sin 180เนาะก็จะมีค่าเป็น0นะครับ ต่อไปเลยนะให้ครบวงกลม1หน่วยไปเลยนะครับถ้าเกิดถัดไปก็เป็น3 พายส่วน2บ้างนะครับ3พายส่วน2มันก็คือ cos นะครับ3พายส่วน2กับ sin นะ3พายส่วน2นะครับcos 3พายส่วน2เนี่ยนะครับมันคือ cos 270องศานะครับก็คือได้0ใช่ไหม sin 3พายส่วน2มันคือ sin 270องศานะครับมันจะได้-1นะ โอเค นะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเราจะได้ค่ามาแล้วนะครับของแต่ละคู่อันดับเนาะ โอเคครับ ถัดไปนะครับพี่บอยจะมีตัวอย่างคลาสสิกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ชอบออกข้อสอบบ่อยๆ นะครับเป็นแบบนี้บ้างนะครับ คือโจทย์จะให้หาตัวนี้ครับ พายส่วน4นะครับ3พายส่วน4นะครับ5พายส่วน4นะครับ5พายส่วน4แล้วก็นะครับ7พายส่วน4ครับ7พายส่วน4วิธีทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับเด็กๆดูตัวนี้ก่อน นะครับ ถ้าเด็กๆเห็นเนี่ยนะครับพายส่วน4เนี่ยมันคือ180หาร4เนาะ180หาร4เนี่ยนะครับมันคือมุมเท่าไหร่ฮะ มันคือมุม45องศา ใช่ไหมครับตัวนี้มันคือมุม45องศานะครับแล้ว3พายส่วน4ล่ะนะครับ มันคือมุมเท่าไหร่ฮะ นะครับ3พายส่วน4มันคือมุม135เนาะโอเค135นะครับ5พายส่วน4ล่ะนะครับมันคือมุม225นะครับแล้ว7พายส่วน4นะครับมันคือมุม315เนาะ315นะครับหลักการก็คือเด็กๆแทนค่าพายเป็น180ไป นะครับแล้วก็ลองคำนวณดูเนาะนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่อยากจะจัดนะครับมุมตรงนี้นะครับลงไปในวงกลม1หน่วยก่อน เด็กๆเห็นวงกลม1หน่วยไหม ตรงนี้พี่ลัดมาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในวงกลม1หน่วยนะครับ วงกลม1หน่วยพี่ว่ามาประมาณนี้ นะครับ4 5เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมุม4 5ขอเขียนกำกับไว้ตรงนี้เนาะ4 5นะครับ แล้ว135อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ135นะครับ225ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็315ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ มันเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเลยเหมือนมันสะท้อนกันเลยใช่ไหมครับของแต่ละองศาที่โจทย์ให้มานะครับ พี่บอยขอระบายตรงนี้ก่อนนะเป็นสีเหลืองนะครับตรง area สีเหลืองที่เด็กๆเห็นเนี่ยเขาจะเรียกว่ามุม45เนี่ยอยู่ใน quadrant 1ถูกไหมฮะ อยู่ใน quadrant 1ก็คือค่า cos เป็นบวก sin เป็นบวก นะครับเพราะฉะนั้นพี่บอยขอสรุปอย่างนี้เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวพายส่วน4นะครับความหมายคือมันให้หาเท่าไหร่ครับหา cos นะครับพายส่วน4เนาะแล้วก็ sin พายส่วน4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ cos พายส่วน4กับ sin พายส่วน4ความหมายคือเหมือนให้เราหา cos 45นะครับ แล้วก็ sin 45ใช่ไหม นะครับ cos 45 พาย45เด็กๆจำได้ไหมครับ cos 45กับ sin 45ถ้าอยู่ในตารางตรีโกณนะครับของม.ต้นที่ท่องไปตะกี้ในตารางนะครับ cos 45ก็คือ root 2ส่วน2ใช่ไหมครับ sin 45ก็คือ root 2ส่วน2เหมือนกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ถัดไปนะครับเป็นอย่างนี้ ตัวถัดไปเนี่ยนะครับมันคือ3พายส่วน4ใช่ไหมครับ3พายส่วน4เดี๋ยวพี่วอยเขียนไปก่อนนะ3พายส่วน4ตามนี้นะครับ3พายส่วน4เนี่ยมันคือ cos เท่าไหร่ครับ135ใช่ไหม135นะครับ sin 3พายส่วน4ก็คือ sin 135นะครับ ให้เด็กๆสังเกตดู cos 135กับ sin 135เนี่ยมันจะอยู่ใน quadrant 2ครับ ตรงที่พี่บอย highlight area สีเขียวไว้ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยนะครับ quadrant 2เนี่ยนะมันจะ อะไรครับ ค่า cos เป็น ลบนะครับ ค่า sin เป็นบวก cos เป็นลบนะครับ ค่า sin เป็นบวกใน quadrant 2นะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าจริงๆแล้วนะครับ ตัว 45 กับ 135 เนี่ย นะครับ มันคำตอบเหมือนกัน แต่ต่างกันที่เครื่องหมายครับ แสดงว่าตัวนี้ค่า cos เนี่ย นะครับ ค่า cos มันติดลบใช่ไหมแสดงว่าพี่ก็ต้องตอบลบ root 2ส่วน2นะครับ แต่ sin มันเป็นบวกก็ตอบ root 2ส่วน2เหมือนเดิม เห็นอะไรไหมครับ นี่ไง สิ่งที่แตกต่างกันก็คือค่า cos cos ที่อยู่ใน quadrant 1มันเป็นบวก แต่ cos ที่อยู่ใน quadrant 2เนี่ยมันติดลบ เพราะฉะนั้นมันคือคำตอบคล้ายๆกันเลย แต่ต่างกันที่เครื่องหมาย เห็นไหมครับ ต่างกันที่เครื่องหมายนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอันถัดไปพี่ก็ต้องเขียนเป็นอะไรครับ5พายส่วน4ใช่ไหมครับ แล้วก็7พายส่วน4เนาะ นะครับ แสดงว่าคำตอบมันต้องตอบเหมือนกันเลย แต่เด็กๆไปดู5พายส่วน4ก่อนนะครับ cos นะครับ5พายส่วน4นะ sin 5พายส่วน4นะครับ มันคือ cos นะครับ225เนาะ มันคือ sin 225นะครับ225พี่ว่าไประบาย quadrant ก่อนนะ225เนี่ยมันไปตก quadrant ที่3ใช่ไหมครับ quadrant ที่3เนี่ยนะครับค่า cos ติดลบค่า sin ติดลบนะ cos ติดลบ sin ติดลบนะครับแสดงว่าอะไรครับมันก็ยังตอบคำตอบเดียวกัน นะครับแต่เราใส่เครื่องหมายลบที่ cos กับ sin ทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นค่ามันเลยเป็นอะไรฮะลบ root 2ส่วน2แล้วก็ลบ root 2ส่วน2เหมือนกันเห็นไหมฮะ เนี่ยเพราะมันตก quadrant 3ไง มันเลยติดลบทั้งคู่ ถัดไปนะครับ7พายส่วน4บ้างล่ะ อ่ะ7พายส่วน4บ้างล่ะแสดงว่า7พายส่วน4เนี่ย นะครับมันคือ area สุดท้ายแล้วใช่ไหม นะครับ area สีแดงของเราเนาะ อ่ะอันนี้7พายส่วน4นะครับ อันนี้ sin 7พายส่วน4นะครับ ตรงนี้มันก็คือ cos 315นะครับ แล้วก็ sin 315นะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ จำได้ไหมถ้าเป็น quadrant 4นะครับค่า cos เป็นบวกค่า sin ติดลบ เพราะฉะนั้น area สุดท้ายเนี่ยค่ามันจะเป็นเท่าไหร่ครับ root 2ส่วน2กับติดลบ root 2ส่วน2เนาะเพราะค่า sin อยู่ quadrant 4ไง ค่า sin มันเลยติดลบ เห็นไหมครับค่า sin ก็คือค่า y เนาะ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยใช่ป่ะจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยมันตอบ root 2ส่วน2เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละแต่ต่างกันที่เครื่องหมายว่า มุมแต่ละมุมเนี่ยมันอยู่ quadrant ไหนเครื่องหมายมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางที cos เป็นบวก cos ติดลบ sin เป็นบวก sin ติดลบนะครับ แต่เด็กๆก็จะสงสัยว่าอ้าวพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันตอบเหมือนกันน่ะ นะครับสิ่งที่ตอบที่เราจะรู้ว่าตอบเหมือนกันเนี่ยมันคือตรงเนี้ยมันเป็นซีรีส์เดียวกันครับ45 135 225 315วิธีจำพี่บอยอยากให้จำอย่างนี้45เนี่ยถ้าพี่บอยวัดจากแกน x แกน y เนาะอ่ะขอเติมนิดหนึ่งนะ x กับ y เด็กๆเห็น45ไหม พี่วัดขึ้นมาถูกไหม เป็นบวก45ด้านขวา เห็นนะบวก45แต่ข้อนั้น2เนี่ยพี่วัดขึ้นมาเป็นแบบตามเข็มถูกไหม ถ้าตามเข็มมันจะติดลบ เหมือนว่าตรงด้านซ้ายเนี่ยมันเป็น180ถ้าพี่บอยวัดตามเข็มขึ้นมามันจะลบ45มันเลยกลายเป็น135นะครับแต่ถ้าพี่บอยวัดแบบ นะครับทวนเข็มพี่ต้องบวก45แสดงว่า180บวก45มันจะเป็น225ครับ แล้วถ้าพี่บอยวัดทวนเข็ม เสร็จแล้วพี่บอยมาวัดตามเข็มต่อ นะครับตามเข็มมันก็จะเท่าไหร่ครับลบ45อีกทีมันเหมือนตรงนี้มันเป็น0องศาหรือ360ถูกไหมครับ360ลบ45มันก็จะเหลือ315นั่นเอง เด็กๆเห็นอะไรไหมที่พี่บอกว่ามันเป็นซีรีส์เดียวกันเนี่ย45 135 225 315คืออะไรมันมี45เกี่ยวข้องหมดเลยในวงกลม1หน่วย ใช่ป่ะ0ไปบวก45ก็ได้45 180ลบ45ได้135 180บวก45ได้225 360ลบ45ได้315เห็นไหมครับมันมี45เนี่ยปนอยู่ในนี้ เห็นไหมครับมีส่วนร่วมในมุมตรงนี้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับซีรีส์แรกที่พี่บอยอยากจะให้เด็กๆจำให้ได้นะครับคือมุม45นะครับ มุม45ที่ต้องจำค่าให้ได้เพราะเป็นค่าแต่ม.ต้นแล้วเนาะนะครับซีรีส์ที่2ที่จะมีค่าเหมือนกันกับมุม45ก็คือ135นะครับ 125 แล้วก็ 315 ครับ ตรงนี้คำตอบเหมือนกันต่างกันที่เครื่องหมายครับ เห็นไหมต่างกันที่เครื่องหมายว่าแต่ละตัวไปตก quadrant ไหน นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว นะครับ ตัวเลขที่เราเห็นมันคือ root 2ส่วน2หมด นะครับ ต่างแค่บวกกับลบเนาะ เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของอะไร วงกลม1หน่วย แล้วก็ประโยชน์ของการที่เรารู้ค่าในแต่ละ quadrant ใช่ไหมครับ พอเรารู้ปุ๊บก็ทำตรงนี้ได้เลย นะครับทำตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายไหมง่ายไหม นะครับ แต่ประเด็นคือแล้วที่เราเรียนเนี่ยมันมีซีรีส์แค่นี้ไหม ที่เราเห็นนะครับ ไม่ใช่ใช่ป่ะ มันมี สิ่งที่ต้องจำเป็นซีรีส์เนี่ย4แบบนะครับเดี๋ยวพี่บอยขอไปต่อนะครับ ขอไปต่อ นี่ ซีรีส์ที่เด็กๆจำนะครับ ซีรีส์ที่1ที่ต้องจำให้ได้นะครับ ก็คือวงกลม1หน่วยครับ ซึ่งพี่บอยยกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหม วงกลม1หน่วยก็จะเป็นซีรีส์มุมที่เป็น0 90นะครับ180นะครับ270เนาะแล้วมันก็วนกลับมาที่0ใหม่เป็น360ใช่ไหม นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆซีรีส์นี้เด็กๆต้องจำให้ได้นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ ก็คือค่าที่อยู่ในคู่อันดับที่เราเรียนเนาะ นะครับซีรีส์ที่2นะครับที่เด็กๆเรียนไปก็คือของมุมชุดเท่าไหร่ครับ45นะครับ135ใช่ไหมครับ225แล้วก็315เนาะ นะครับค่ามันเป็นชุดเดียวกันก็คือ root 2ส่วน2กับ root 2ส่วน2ค่ากับ y เนาะอยู่กันที่ว่าเครื่องหมายแต่ละ quadrant ใช่ไหมครับว่าข้างหน้าตรงนี้จะเป็นบวกหรือลบ โอเคนะครับ ซีรีส์ถัดไปที่เด็กๆต้องรู้นะครับ ซีรีส์ถัดไปนะครับก็คือของมุม30ครับ150ครับ นะครับ210ครับ แล้วก็330ครับ เนี่ย30 150 210 330นี่คือเป็นซีรีส์เดียวกันก็คือตอบเหมือนกันนะครับคำตอบมันจะเป็น root 3ส่วน2มันคือ cos 30อ่ะ ใช่ป่ะ cos 30คือ root 3ส่วน2 sin 30มันคือ1ส่วน2อะครับ ค่าตรงนี้มาจากตัวต้นเนาะต้นทางก็คือ30เราใช่ไหมครับเช่นเดียวกันกับข้างบนเนาะ root 2ส่วน2กับ root 2ส่วน2นะครับมันมาจาก45ของเรา นะครับเห็นไหมตัวต้นทางเนี่ยมันเหมือนกันแสดงว่ามันต่างที่อะไรครับเด็กๆเครื่องหมายถูกไหมฮะ30 cos 30กับ sin 30เรามาตอบ root 3ส่วน2กับ1ส่วน2อยู่แล้วแต่150 210 330ให้เด็กๆไปดูว่าอยู่ quadrant ไหนเครื่องหมายมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ซีรีส์3เนาะส่วนซีรีส์สุดท้ายที่เด็กๆจะเจอก็คือกลุ่มที่เป็น60นะครับ120นะครับ240 นะแล้วก็300นั่นเอง นะครับซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์นี้นะครับ cos 60คือ1ส่วน2ใช่ไหมครับ cos 60 1ส่วน2เนาะและ sin 60ก็คือ root 3ส่วน2นะครับ เนี่ยมันมาจากค่า60ตัวแรกเนาะส่วนตัวที่เหลือที่เป็น120 240 300เด็กๆก็ไปดูเอาว่าอยู่ใน quadrant ไหน ใช่ไหมครับเครื่องหมายตามแต่ละ quadrant จะเป็นบวกหรือลบแล้วแต่ quadrant เนาะ นะครับโอเคนะเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือ4ซีรีส์ที่เด็กๆต้องจำให้ได้ในการเรียนตรีโกณมิตินะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเจอเยอะมาก มันเจอเยอะมากนะครับ โจทย์มันอาจจะถามค่า sin ของมุมชุดเนี้ย4ซีรีส์นี้ ค่า cos นะครับของ4ซีรีส์นี้ค่า tan นะครับของ4ซีรีส์นี้และยังไม่รวมส่วนกลับด้วยเดี๋ยวจะสอนเสริมอีกทีเนาะส่วนกลับของ sin ก็คือ cosec ใช่ไหมครับ ส่วนกลับของ cos ก็คือ sec ส่วนกลับของ tan ก็คือ cot ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมา รุม เละเทะเลยนะครับกับ4ซีรีส์นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องจำให้ได้นะครับว่าแต่ละซีรีส์นี้ค่าได้เท่าไหร่แต่มันต่างกันที่เครื่องหมายเพราะแล้วแต่ quadrant นะครับ โอเคนะครับไม่ยากเกินไปนะครับวันนี้นะครับ part 2ของเรา นะครับเดี๋ยวพี่บอยจะมาต่อกันอีกเรื่อยๆเลยนะครับกับเรื่องตรีโกณมิติกำลังสนุกเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน part 3นะครับพี่บอยจะเอาตัวเนี้ยนะครับมาลองทำตัวอย่างกัน นะครับแล้วลองดูว่ามันจะยากกันขนาดไหนเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ